The world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me.
นะครับ ก็มีคนบอกว่าสอนโหลดหน่อย ผมก็จะสอนโหลดนะครับ แต่ตอนนี้ลิงก์ผมมันไม่รู้เป็นอะไรครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีอีกวิธีนึงโหลดให้สอนโหลดครับ ก็ สำหรับคนที่เข้าลิงก์ผมไม่ได้ก็มาที่ช่องพี่คนนี้นะครับ OCC TV นี่ครับ ก็ครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปสอนโหลดเลยครับ ก็นะครับ ถ้าผมเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มีเคียว ครับ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป โอ๊ย เน็ตช้า เลื่อนลงไป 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 เกินเปล่าเนี่ย รู้สึกเยอะจังวะ ยังไม่เกินครับ ยังไม่เกิน ก็เลื่อนลงไป นี่ครับ มันเขียนว่าดาวน์โหลด อันนี้เลยละครับ ที่มันเขียนว่าดาวน์โหลด ก็ พอมันเขียนว่าอย่างนี้ก็โหลดอันไหนก็ได้ ผมโหลดอันข้างบนครับ ผมมั่นใจของข้างบนมากที่สุดแล้วครับ ก็ กดอันนี้ไปครับ บางคนก็อาจจะไม่เป็นก็รอหน่อยนะครับ ก็ ไม่อยากให้คุณรอนานครับ ไม่อยากให้ท่านผู้ชมรอนานนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนโอ้ไม่ต้องตัดแล้วก็ได้ครับ มันก็ไม่นานหรอกนะ เน็ตบ้านผมช้าเองครับ ก็รอไปก่อนนะครับ นานๆก็ อันนี้ไงครับ ก็กดไปที่อย่างนี้เลยที่มันเขียนว่า GET download เนี่ยครับ ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกเลยอ่านแล้วดอทออกคำว่าดาวน์โหลดที่สีฟ้าแถบสีฟ้าเนี่ยครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ อันแรก ใช่ ดาวน์โหลดอันแรก ก็ นี่นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ก็มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวแอปนี้ครับ ES File Explorer นะครับ ไปหาโหลดกันได้เลยครับ ไม่ใช่หน้านี้ ก็กดเข้าไปที่มันเขียนว่า 90 นี่ครับ ของทุกคนก็ไม่ใช่ 90 บางคนนะครับ ของผมเขียนว่า 90 ก็กดเข้าไปเลยครับ ก็กดเข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็มันจะมีอันนี้เข้ามานะครับ นี่ครับ ก็ครับ พอมันมีอันนี้ขึ้นมา แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วคราวนี้ก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลือก Minecraft แล้วก็กดเวลานี้เท่านั้น แค่นี้ก็ add-on จะเด้งเข้าเกมไปแล้วนะครับ ส่วนวิธีสร้าง map เดี๋ยวผมสอนครับ ก็กดเวลานี้เท่านั้นครับ กดไป ก็รอไปหน่อยครับ เดี๋ยวไปดูตอนอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ ก็เข้ามาอยู่ในหน้าเกมมาก็กด play ครับ ก็กด play ตามปกติที่มันเขียนว่าF อะไรแบบนี้ก็คือผมมีตัว add-on อยู่แล้วนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ ก็นี่ครับเลือกตามใจชอบเลยครับ ตรงนี้ก็กดตรงนี้ครับ ใส่ ก็ mod ก็ add-on ก็จะเป็นตัวอย่างนี้เลยนะครับ ก็กดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วคราวนี้ก็มากดเอ้ยตรงนี้ครับ ตรงที่รูป Wither ครับ ก็กดเข้าไป ครับ แล้วคราวอ๋อ creeper ไม่ใช่ Wither ไอ้บ้านี่ ก็เลื่อนเลื่อนลงไปแล้วคราวนี้ก็เลื่อนลงมาอีก ก็จะเจอตัวตรงนี้ครับที่มันเขียนว่า EXPER อะไรเนี่ยครับ ก็เปิดสี่ตัวครับ กดเปิดสี่ตัวแล้วคราวนี้ก็จะมีเขียนว่า EDUCA นี่ครับ กดเปิดไปเลยครับ ก็มันมียาวกว่านี้อีกนะครับ ก็มันมียาวกว่านี้ แต่ว่าผมขออ่านแค่นี้ครับ ก็กดเปิดไปแค่นี้ก็สร้าง map ตามปกติเลยครับ ก็จะเป็นเหมือนผมก็บ๊ายบาย